สวัสดีค่ะ พบกับครัวชนาภัทรกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำสังขยาฟักทองกันค่ะ อัตราส่วนผสมนะคะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะนำชามผสมมาหนึ่งใบนะคะ จากนั้นเทไข่ไก่ปริมาณ สิบสาม ฟองลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะใครจะใช้เป็นน้ำตาลโตนดหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยหัวกะทินะคะ อยู่ที่ปริมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ แล้วก็ใบเตยนะคะ สำหรับใช้ขยำไข่แล้วก็น้ำตาลให้ละลายนะคะ นำใบเตยนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยผึ่งให้แห้งนะคะ จากนั้นนะคะนำมาตัดครึ่งค่ะ วันนี้เราใช้อยู่ที่ปริมาณ ห้า ใบนะคะ ฉีกๆให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ จะได้ขยำง่ายนะคะ จากนั้นก็นำลงไปขยำไข่กับน้ำตาลค่ะ กวาดตรง กวาดให้ถึงก้นของชามผสมเลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งน้ำตาลอาจจะติดตรงก้นชามผสมนะคะ ขยำแบบนี้นะคะ บี้ๆให้น้ำตาลละลายดีเลยนะคะ ให้ไข่แตกให้ทั่วเลยนะคะ พอไข่แตกดีแล้วน้ำตาลของเราละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำตัวเนื้อสังขยาของเรามากรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ วันนี้เราใช้เป็นกระชอนรองอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็นำผ้าขาวบางมาวางไว้บนกระชอนนะคะ จะได้กรองง่ายค่ะ เทใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะแล้วเราก็นำผ้าขาวบางนะคะ ขยำขยำขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็รูดตัวสังขยาลงให้หมดเลยค่ะ ตัวสังขยาของเราจะได้เนียนนะคะ แล้วก็ไม่มีสิ่งแปลกปลอมนะคะ พวกใบเตยหรือว่าเศษน้ำตาลนะคะ ติดอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมนึ่งถาดไปแล้วนะคะ วันนี้เราใช้ถาดขนาด สิบคูณสิบ นะคะ สังขยาของเราจะออกมาปริมาณที่เต็มถาดพอดีนะคะ ความสูงของถาดวันนี้ที่ใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ นึ่งถาดก่อนประมาณ ห้า นาทีค่ะ จากนั้นก็นำเนื้อสังขยานะคะ เทใส่ลงไปในถาดค่ะตามด้วยตัวฟักทองที่เราหั่นไว้นะคะ โรยให้ทั่วแบบนี้เลยค่ะ ปริมาณของตัวฟักทองนะคะ ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ถ้าใส่เยอะหน่อยก็จะอร่อยมากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ช้อนนะคะเกลี่ยๆตัวฟักทองนะคะให้ทั่วนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็กดๆลงให้จมตัวเนื้อสังขยาค่ะจากนั้นก็ปิดฝานะคะนึ่งเป็นเวลา สี่สิบ นาทีค่ะพอครบเวลาแล้วนะคะเราก็จะได้สังขยาฟักทองแสนอร่อยนะคะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะนำมาตัดเป็นชิ้นๆกันนะคะตอนนี้เราก็ตัดสังขยาให้เป็นชิ้นๆพอดีแล้วนะคะเราจะนำจัดใส่กล่องนะคะเพื่อขายกันค่ะเราจะขายอยู่ที่กล่องละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะคะก็แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละท่านที่อยู่นะคะสำหรับตัวสังขยาวันนี้นะคะเราจะไม่มีส่วนผสมของตัวแป้งข้าวเจ้าเลยนะคะจะใช้เนื้อไข่ล้วนๆค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสังขยาฟักทองของเราในวันนี้ค่ะเพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปทำกันดูนะคะรับรองว่าอร่อยเนื้อแน่นแล้วก็หวานพอดีค่ะ